สวัสดีครับเพื่อนๆยินด,ดีต้อนรับสู่ e d i t Power t e e m ทีที่สุดข,ของการสร้างธุรกิจออนไลน์แห่งอนาคตหลายๆคนกำลังมองหาการสร้างธุรกิจและความสำเร็จแบบยั่งยืนอยู่แล้วก็ระบบของเราอาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายของคุณก็ได้ครับเพราะเราคือเจ้าแรกของ j o y n อน Co ที่ใช้ระบบอัจฉริยะอันทรงพลังนี้ที่มีระบบการสนับสนุนการทำธุรกิจออนไลน์เพื่อช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามคุณสามารถพิสูจน์ได้ตัวคุณเองครับ ถึงตอนนี้หากเพื่อเพื่อนท่านไหนกำลังมองหาธุรกิจที่ได้เงินง่ายๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ขอให้ปิดเทจน,นี้ไปเลยครับแต่ถ้าคุณเพื่อนมองหาเครื่องมือที่สร้างแอคเซสตลอดการธุรกิจที่สไร้างรายได้ให้เราทุกเดือนทุกปีและทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ครับมาถูกทางแล้วครับเพราะ E-Lit p p w w r r t e a ทเรามีระบบการทำงานที่ชัดเจนที่สุดและดีที่สุดบนโลกออนไลน์ เราเลือกทําธุรกิจกับบริษัทที่กำลังเจริญเติบโตต่อเนื่องอย่างบริษัทจอ o y c o อยที่กำลังมาแรงที่สุดที่ร่วมสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนในอนาคตใช่ครับเราทําธุรกิจระยะยาวเราจึงเลือกคัดสรรบริษัทสินค้าแผนและระบบที่ดีที่สุดมาร่วมธุรกิจกับเราเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าแน่นอนครับ นอกจากระบบแล้วอีก30%มันต้องลากมาด้วยเวลาความตั้งใจและความอดทนและที่สำคัญต้องรักการเรียนรู้อีลิตพาวเวอร์ทีมเรามีพี่เลี้ยงมีโค้ชที่ปรึกษาและกูรูคอยชี้นำช่วยเหลือในการทำธุรกิจให้คุณทำธุรกิจแบบมั่นใจเรามีระบบโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ดีที่สุด หมาะกับทุกคนและสสำหรับคนที่ไม่เคยมีความรู้ทางด้านธุรกิจออนไลน์มาก่อนเราเรียนรู้แบบสเต็ปบายสเต็ปผ่านวิดีโอ24ชั่วโมงทำให้คุณไม่พลาดทุกๆเคล็ดลับของบทการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนและให้เพื่อนๆพ,พัฒนาไปพร้อมมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น พราะทุกวันนี้โลกพัฒนาไม่หยุดหรือยุคของการสื่อสารเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ธุรกิจมีความรวดเร็วในการสื่อสารที่ไร้คมแดนอุตสาหากรรมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตจนทําให้ระบบออนไลน์มีการนํามาใช้ในการทําธุรกิจอย่างปฏิเสธไม่ได้โอกาสทางธุรกิจและการตลาดก็เกิดขึ้นมากเป็นเงาตามตัวเพียงแค่ท่านใช้ระบบของเราธุรกิจท่านก็จะขยายไปอย่างต่อเน,นื่องอย่างไรขอบเขต24ชั่วโมงต่อวัน เวันต่อสัปดาห์4สัปดาห์ต่อหน่งเดือนและคุณจะกลายเป็นนักธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถอีกคนหนึ่งที่เงินไหลเข้ากระเป๋าคุณทุกๆวันและด้วยระบบของเราทําให้หลายๆคนสําเร็จมากขึ้นมากขึ้นเช่นนิสิตนัติสาอายุ21ปีมีรายได้2 0 0 0 0นบาทต่อเดือนภายในระยะเวลา90วัน ยังไม่เพียงเท่านี้ครับและยังมีอีกหลายๆคนมีรายได้เพิ่มขึ้นในขนาดที่เพื่อนๆได้ชมวิดีโออยู่ขนาดนี้อาจมีคนที่สำเร็จเพิ่มขึ้นทุกๆครั้งดังตัวอย่างต่อไปนี้ เป็นไงบ้างครับระบบของเราเรียนให้คนหนึ่งคนที่ไม่เคยมีความรู้ไม่เก่งออนไลน์ให้กลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ที่มีรายได้อย่างต่อเนื่องไม่จําเป็นต้องมีพื้นฐานทางธุรกิจเพราะระบบของเราจะเปลี่ยนให้คุณมีความสามารถเพิ่มขึ้นให้สมกับที่มีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน ยิ่งคุณรักการเรียนรู้มากเท่าไหร่เงินก็จะไหลเข้ากระเป๋าคุณอย่างต่อเน,นื่องโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงไม่จํากัดวุฒิการศึกษาและอาชีพไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนักศึกษานะักธุรกิจทุกอาชีพสามารถแบ่งเวลาทําได้เพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์และมีอินเทอร์เน็ตและใจที่มุ่งม,มั่นรักการเรียนรู้เท่านั้นพอครับ และสาหรับเพื่อนๆทั่วไปและเพื่อนที่เคยทําธุรกิจออนไลน์กําลังมองหาธุรกิจสักตวัวที่ทําระยะยาวยินดีด้วยครับคุณได้ระบบออนไลน์ของเรามูลค่าสอง0,000กว่าบาทให้คุณใช้ฟรีทันทีที่คุณร่วมงานกับเราเพียงเพื่อนๆลงทะเบียนแบบฟอร์มเพื่อทดสอบระบบเยี่ยมชมเว็บไซต์ภายในของเราและเพื่อนๆก็จะรู้ว่าระบบออนไลน์สำคัญอย่างไรและเพื่อนๆจะสร้างไรายได้จากอินเทอร์เน็ตมากมายแบบที่เพื่อนๆไม่เคยคิดมาก่อน